เพราะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างมาถ่ายละครคุณธรรมวันแรก
อ่า คิวหนึ่ง
รู้สึกว่าเช้ามากเช้ามากแล้วเราก็แบบตรงเวลามาก
หกโมงเช้านะเจอตรงนี้
เช้าแล้วก็ตอนนี้หิวมาก
ใช่ ซึ่งพอซีนหก พอซีนหกผู้กำกับของเราวันนี้ก็คือน้องอ่องอ่อง
อ่องอ่องเป็นผู้กำกับ
ใช่วันนี้อ่องอ่องผู้กำกับเรา
เสร็จแล้วเป็นนักแสดงแล้วค่ะ
โผล่อีกทีมันเป็นเอ็กต้า
โอปอมาถึงประมาณตีห้าสิบห้าเอ้ยตีห้าสี่สิบห้าเขานัดหกโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วแต่ว่ารอแม็กกี้
เริ่มมาแล้ว ตอนเนี้ย energy มันเริ่มมาแล้ว
มาไม่ได้ energy ที่เนี่ยนะ
นี่เขาช่วยเขียนด้วยนะบทอ่ะ
ชัวร์ดูก็รู้ลีลา
เปิดเรื่องมาพูดแม่ต้องพูดกับแม่อุ๋ว่าอะไรคะ
ที่เราบอกคอที่ตาม
ลูกเราแก่แล้ว สมัยที่แม่ไปทำเนื้อคู่กันอะเราบทเป๊ะๆแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่มันเราถึงเรารุ่นใหญ่แล้วนะ รุ่นใหญ่ไม่ต้องอ่านบท แล้วถึงเวลากระซิบบอกแม่ให้ทัน
พัสวีมาคิดขุนพล
พัสวีมาทิพขุนพล
ชุติวัฒน์พิมกินมุกชัยานนท์
ที่วัดอะไรนะ
ชุติวัฒน์พิมกินมุกค่ะ
ขนาดมีไก่อ่ะยังได้กลิ่นเหม็น อะไรวะ
ปุ๋ยมูล
เนี่ยแล้วขนาดมีไก่นะได้กลิ่นเหม็นปุ๋ยมูลค้างคาวสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
dialogue dialogue แม่เลยนะไปเนอะนะ
และแบบไม่ให้เหมือนกันไม่ให้ซ้ำให้แบบให้งงว่าเอ้ยตัดยังไงต่อยังไงดี
เป็นไงพ่อเหมือนคนสวนไหม
เอาไม่เอาไม่ลงอ่ะพ่อ
เอาไม่ลงเหรอ
พ่อเหมือนถ่ายแบบบาเลนเซียกา
เร็วเร็ว เดินอ้อมมาครับ
ไม่มีอะไรเดินมา เฮ้ยเฉยๆแล้วพอ
บ้านนี้เขาบอกว่าโซลเอาในราคา เจ็ดสิบ ล้านบาท
มึงไม่แจ้งต้องสืบ
สองป้าเนี่ยบอกว่าจะมาซื้อบ้านครับแต่ไม่ยอมไปหาคุณเซลครับ
วสองวสองวสอง
ถ้าพวกฉันย้ายขึ้นอยู่ที่นี่ คนอย่างแกเดี๋ยวพวกฉันโหวตออกแน่แล้วก็โหวตออก
คนอย่างแกนี่แหละจะโดนพวกฉันโหวตออกอีเบื้ออีบ้า มันระบายไฟเลยอะ
เลิกกอง
เล่นดีมากๆแล้วก็แบบ
แม่ว่าจริงๆอ่ะซีนเดียวอยู่นะละครคุณทำมันสั้นนี่ ซีนเดียว
ถ้าเขาพูดว่า reset เนี่ยคือเล่นใหม่เล่นใหม่
ยายนีน่าบอกให้ไปเข้าซีนรอบที่สามแล้วก็แบบไม่ได้เล่นโดนเชิญกลับมาเสียหน้ามากเป็นนักแสดงระดับออสการ์โดนเชิญให้กลับไปไปที่ที่เคยอยู่ บอกไม่ต้องเข้ามาตอนนี้
มันเห็นนะพี่ถ้าอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเหมือนกัน
A few moments later.
จริงๆแล้ว ผมนี่แหละ เจ้าเสือ เจ้าเสือ
เจ้าสัว
ถูกแล้วโห
ร้อน ไม่เล่น
นี่ตัดจะได้รีบรวยไง
ร้องอีกทีนะครับ
จ๋าไปนั่ง
ดีมาก
เป็นไงบ้างคะแม่
ก็ ถือว่าเป็นซีนอารมณ์นะคะ แต่ว่าแม่ที่ในวงการมาพันปีแม่ทำได้ดี
แม่อุตส่าห์เก็บตัวเป็นเดือนให้หิวค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นซีนอารมณ์นะคะแต่ว่าแม่ที่ในวงการมาพันปี
แต่งงานเรียบร้อยครับ มีเมียแล้วครับ สมชาติ